สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พวกเราก็เริ่มต้นมาอัดคลิปกันใหม่นะคะ อัดคลิปกันใหม่เมื่อวานอัดคลิปได้ตั้งเยอะแยะนะแต่ ข้อมูลเต็มค่ะ แล้วมือไปโดนตัวไหนก็ไม่รู้นะฉลาดเกิน ลบหมดเลยค่ะ ไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะ วันนี้เราก็เริ่มต้นถ่ายคลิปใหม่นะคะ วันนี้ก็พาเด็กๆมาแว้นเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวค่ะพาเด็กมาเว้นค่ะอ้าวเต้งๆอาบน้ำเสร็จแล้วก็พาเขามาเว้นนะคะแล้วชาหนู นั่งเฉยๆก่อนโอ้ยยุงก็เยอะนะอยู่ไหนยุงก็เยอะนะ เต้งๆหนูสบายตัวไหมลูกอาบน้ำแล้วฮะ เต้งๆหนูสบายตัวไหมโอ้ยคนถ่ายคลิปก็ถ่ายไม่ค่อยดีนะคะ หนูดีใจใช่ไหมอาบน้ำแล้วสบายเนื้อสบายตัวใช่ไหมลูก วันนี้แม่ก็พาหนูมาเว้นนะหนูอย่าเจ็บอย่าไข้นะลูกนะ อาบน้ำแล้วหนูห้ามเจ็บห้ามปวด ห้ามป่วยนะ รู้ไหมพรุ่งนี้แม่ไม่อยู่นะเกือบครึ่งวันนะ พรุ่งนี้ต้องวิ่งนะเข้าเมืองกรุงอีกแล้ว เหนื่อยอีกแล้วนะเหนื่อยกว่าทุกวันนี้ด้วยเมื่อพรุ่งนี้น่ะ เราจะวิ่งนะคะ ไปทำสัญญาจ้างค่ะ ใจจริงเราก็ไม่อยากทำนะแต่เราก็ต้องทำนะ เราเห็นใจเขาเขาเห็นใจเราอีกอย่างนึง เราก็ยังไม่มีตังค์เนาะเราก็หาตังค์ก่อน ไปใช้ตอนที่เราอยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวเรายังสร้างความฝันของเราไม่ได้เลยนะเต้งเนาะเต้งว่าใช่ไหม เนาะ หนูอย่าเป็นไรนะ น่าช้าช้า ช้าช้าหนูอย่าดื้อเด้อ แล้วก็มีคนมาแอบมองดูเราพูดอะไรกันวะ นี่เราเขาจะมาจีบเราวะเนี่ย <laughs> คนงานนะคะ คนงานก็ทำอยู่ใกล้ๆนี่นะคะ ทำถนนใกล้ๆนะเขาเดินมาดูใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วพูดอะไรกันเดี๋ยวฉันก็พูดภาษากวางตุ้งใส่ <laughs> เดินมาดูใกล้จริงๆนะเดินมาดูจริงๆจังๆนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลย เดินกลับไปแล้วค่ะตอนนี้นะเขาคงจะสงสัยว่า มันพูดภาษาอะไรของมันว่าอีนางนี่มันนั่งพูดกับหมาสองตัวก็พูดได้สงสัยคงจะพูดอย่างนี้มั้งเนาะ เราไปถ่ายคลิปที่อื่นนะก็ไม่ได้นะคะคนเยอะ ก็ยุงก็มีนะยุงก็มาคนก็เยอะแล้วเราก็เดินด้วยมันก็ลำบากเนาะ เราขอนั่งพูดดีกว่าเนาะ นั่งพูดสัพเพเหระเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะเมื่อคืนนี้ก็เข้ามา เยอะแยะเหมือนกันเป็นกำลังใจย่าอบนะก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ โค้ชพลนาแอดพีสรัญญานะคะ คุณพึ่งนะคะ แล้วก็ใครอีกเนาะแอดแหลม11ค่ะ บ่าวต้อยนะคะ ไผ่พงศธรนะคะ ไผ่พงศธรเข้ามานะคะเมื่อคืนนี้ไผ่พงศธรคิดว่ายังมีนะไผ่พงศธรนี่ หรือเราลืมวะ ก็ไม่ได้จดเนาะวันหลังก็จะจดนะ ก็มีน้องหนิงนะคะเอลไมน้องหนิงค่ะขอบคุณนะคะเอลไมชีวิตเราก็ต้องสู้เนาะเอลไมเนาะ น่าจะเต้งด่าแล้วนะคะบอกว่านั่งอยู่ทำไม เดินดีกว่า สงสัยยุงคงจะกัดเขาเนาะ เอาพาเต้งเดินค่ะเต้งบอกว่าไม่นั่งนะฉันจะหาเดินนะ หรือเขาปวดท้องก็ไม่รู้นะเต้งเป็นคนอย่างนี้นะ เราเลี้ยงเขามาเรารู้นิสัยเขา เขาไม่อยากอยู่นิ่งๆค่ะ ก็ต้องเดินนะคะถ้าเขามาออกข้างนอกมานั่งพูดเฉยๆนี่เขาไม่เอานะคะ เนี่ยเขาด่ายายอบก็ด่าอย่างนี้เลยค่ะพูดภาษาเขารู้เรื่องเนาะ เดี๋ยวช้าๆนะคะ ช้าๆยังทำธุระของเขายังไม่เสร็จเลยนะคะเต้งๆทำเสร็จแล้ว แล้วก็พาดูไปเรื่อยๆเด้อยายอบก็ไม่มีคลิปอะไรจะถ่ายให้ดูเนาะก็มีแต่น้องหมาน้องแมวนี่แหละ มีคลิปอยู่แค่นี้แหละ ช้าๆหมอ ตัว ไม่สกปรกนะ โอ้โหตาคนนี้เขาเดินมาตามเรามาติดๆเลยเนี่ยสงสัยรักเรามั้งเนี่ย เราเดินมาไกลยังเดินตามมาอีกนะ ช้าๆโน เนโฮเนโฮ ไปแล้วนะคะ เดินอยู่ข้างหน้า โอ้โหเดิน มาสองรอบแล้วนะคะ ยิ้มอีกด้วยนะคะโอ้สงสัยจะจีบเราหรือเปล่าเนี่ยวันหลังมาใหม่นะ <laughs> เนี่ยเราจีบกลับเลย <laughs> ถ้ารู้ว่าเราพูดภาษากวางตุ้งเป็นคงจะจีบเราเนาะโน่นน่ะเข้าข้างตัวเองอีกต่างหากนะ เรื่องจริงเนาะ เดินมาสองรอบแล้ว นี่ก็เดินผ่านเราไปเฉยๆแล้วก็ยิ้มด้วยนะ เราก็ทักทายภาษากวางตุ้งเนาะ คงอายุคงจะรุ่นเดียวกันกับย่าอบนี่แหละ นะ เดินมายิ้มปุ๋ยเลยนะเฮ้ยไม่รู้ยิ้มอะไร โอ้ยมีนกด้วย หรือจะเป็นเนื้อคู่ของเราเนาะ <laughs> พูดเล่นค่ะหยอกๆนะคะ <laughs> ไม่รู้เราเดินไปจะจ๊ะเอ๋กันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คงจะใจดีนะคะ เดินมาแล้วก็มองหน้าแล้วก็ยิ้ม แบบคนอารมณ์เย็นนะ ก็เดินพาเด็กๆมานะ มีแดดนี่นะ ก็ให้เต็งๆเขาตากแดดตากลมมั่งนะคะ แค่ฉาไม่ยอม เอาส่องหน้าตัวเองหน่อย คนเยอะนะคะ ขอส่องหน้า คนเยอะเราก็ต้องส่องหน้าตัวเองนะ วันนี้มันกี่โมงกี่ยามทำไมคนเยอะจัง เราก็ทำงาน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 ที่คืองานเราก็ลืมดูเวลาด้วยเนาะ เพิ่งกินข้าวเสร็จก็พาเด็กๆลงมาเนี่ย โอ๊ยก็จะถึง8 นาทีแล้วนี่ คุยจะถึง8 นาทีแล้วนี่ โอ๊ยแฟนฉันหายไปไหนเนาะ เดินวนมาจะเอกันแง่ๆเลย เดี๋ยวนะแค่ถ่ายเพิ่งเดินลูก ให้เขาเดินไปก่อนสักขา ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ดูหน้าหยบไปก่อนเนาะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หยบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเยี่ยมหยบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ